ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงห้าสิบสาม นาทีแล้วนะครับ ทุย นะ ก็อยู่กับผมนาย CarryRock นะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็แต่เช้าเลยนะฮะ ก็จะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟ Minecraft ของ หนึ่งจุดหกจุดสอง นะฮะ อ่ะ อย่างแรกครับ ผมจะให้ลิงก์โหลดนี้ไปเลยนะฮะ ตัวเปิดเซิร์ฟแบบสำเร็จรูปนะครับ อ่ะ ยังเดี๋ยวผมจะให้ทางด้านล่าง description นะฮะ โอเค นี่กดโอเคไปเลยนะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หลังจากเรากดดาวน์โหลดแล้วมันจะรอโหลดตรงนี้นะ โอเค ผมก็รอ รอก็รอ อ่ะ แล้วส่วนลิงก์ข้างล่างนี้ก็เป็นตัวเกม Minecraft นะฮะ ก็ผมมีตัวเกมแล้ว แต่ถ้าใครไม่มีก็ copy paste นะ แต่คือ เอ่อแต่คือบางคนก็อาจจะ อาจจะมีอยู่แล้วนะ แต่คือบางคนไม่รู้นะ <laughs> นะ รอรอรอมันเสร็จนะฮะ โอ้โห ช่วงนี้ก็ตื่นแต่เช้านะฮะ เสียงก็เลยเป็นเช่นนี้ ไปเลย โอ้ย ฟินแป๊บ <laughs> โอเค พอหลังจากที่เราได้แล้วนะฮะ ให้กด start admin แล้วก็ดาวน์โหลดนะฮะ มันจะอยู่ใน โอ้ย ในนี้ทั้งหมดนะฮะ ให้เราลากมันออกมาหน้า เดสก์ท็อปนะฮะ โอเค หลังจากนั้นคลิกขวา Extract File นะครับ เราก็กดโอเคได้เลยนะครับ หลังที่เรา กดโอเคแล้วนะครับ ใครที่อยากจะเปลี่ยนชื่อก็กดคลิกขวา rename แล้วก็ server Minecraft ได้นะครับ อย่างนี้ แต่ว่ามันมีซ้ำแล้วไง เห็นไหม โอเค ไม่เป็นไรครับ ลากตัวนี้ออกมาดิ เนี่ยฮะ มันต้องมาเปลี่ยนดีๆครับ server server อะไรดี server CarryRock นะ แค่นี้แหละ โอเค หลังจากนั้นนะฮะ ลบตัวนี้ทิ้งออกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดูก็จะมีคาบากิตกับ เอ่อ ตัวรันมาให้เราเรียบร้อย เดี๋ยวผมขอ เช็คหน่อยว่าโค้ดมันถูกต้องหรือเปล่า แน่ เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวดูนะ คนดูอย่างนี้ ถ้าคุณไม่เช็คนะครับ คุณจะรันไม่ได้ นะ เห็นไหม เพราะว่าทุกครั้งต้องเช็คนะครับ เพราะว่าบางคอมอ่ะ บางเครื่องอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมดู คอมพิวเตอร์ เนี่ย ไดซี โปรไฟล์ เอ่อ โปรแกรมไฟล์ แต่นี้มันมี แปดหก บางเครื่องก็มีคูณ แปดหก บางเครื่องก็ไม่มี คือ Java คุณลงที่ไหนนี่ของผม Java อยู่นี่ เห็นไหม Java อยู่ ไดซี โปรแกรมไฟล์ ไม่มีวงเล็บ แปดหก เห็นไหม แสดงว่าผมต้องลบออก เห็นไหมครับ อ่า ผมต้องลบออกก่อน เนี่ย แค่นี้ครับ แล้วเราก็มาดู เอ่อ CarBukkit ตรงนี้ คุณจะเปลี่ยนชื่อมันก็ได้ สมมติ CarBukkit คุณไม่รู้โหเปิดมาเวอร์ชันอะไรวะ คุณก็ใส่ไปก็ได้ครับ คุณเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยครับ Bukkit หนึ่งจุดหกจุดสอง อ่ะคุณใส่อย่างนี้ไป คุณก็ไปเติมในนี้ อ่ะ แล้วคราวนี้คุณก็กด Ctrl S ซี ที อาร์ แอล นะฮะ แล้วก็ S โอเค แล้วมันจะเซฟแล้วลองรันอีกหนึ่งรอบ มันก็จะได้เห็นไหมครับ นะ โอเคครับ ก็เห็นไหมง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวขอเวลาสักครู่เพราะเพราะคอมผมก็ไม่ได้เร็วมากนะ เดี๋ยวผมจะไปเซตค่านิดหนึ่งนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะอะไรเอานะแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเกี่ยวกับ command block นะ คือ command block ว่า เฮ้ย พี่ไม่ command block แม่งไม่ได้ขึ้นอะไรอยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้หมดเลย เดี๋ยวอะไรอะไรยังไง นะ โอเค ผมก็ชื่อ CarryRock ไปแหละนะ อย่างนี้นะครับ กด play ไปเลย พอ for help Thai help all อะไรเงี้ย ก็กด stop ไป เออ หรือใครจะไม่ stop กดปิดไปเลยก็ได้ แต่นี้คือผม stop ดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะ error เอา เดี๋ยวปลั๊กอินนี้ก็เดี๋ยวจะทำเป็น อี พี อี พี มานะฮะ โอเคนะ เข้าใจกัน แล้วเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ครับสำหรับใครที่เปิดเซิร์ฟครั้งแรกนะ ก็มันจะยังดับเบิลคลิกนี้ไม่ได้ก็ต้องคลิกขวา edit ด้วย Notepad หรือถ้ามีอะไรก็ open with แล้วก็หารูปนี้นะ แล้วมันจะมีเยอะๆหารูปนี้ โอเคนะ เดี๋ยวสักครู่นะ โอเคครับ ต้องขออภัยนะ เมื่อกี้ไปปิดประตูนะครับ อ่ะเรากันเอง อ่ะเพราะนี้ครับ เราเราจะ edit ด้วย Notepad ดีกว่านะครับ นี่ไงนะครับ เพราะผมไม่สงสัยว่าทำไมตัวเกม error เดี๋ยวจะบอกกันอีกทีนะ โอเค เดี๋ยวสอนการลง map ในเซิร์ฟเวอร์อะไรได้ อ่ะ ตอนนี้มาบรรทัดที่ ยี่สิบเอ็ด คือ online mode นั่นเองนะ พิมพ์ว่า false ลงไปนะฮะ แล้วก็ mod server คือชื่อเซิร์ฟเวอร์นะ คืออะไรก็ได้นะเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวเพจเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมนะจะทำเป็นสีให้นะฮะ ในเดี๋ยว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 สอนทำโอเคป่ะ โอเค แล้วนี่คือจำนวนคนเต็มก็สักสามสิบเก้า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 นะ ใส่แม่งไปเถอะ โอเคเซิร์ฟเวอร์ ไอ พี ไม่ต้องไปยุ่งนะฮะ Forge Mode Game Mode โอเค แค่นี้ก็หลักๆนะครับ หลังจากที่เราโหลดหนึ่ง โอเค ต้องขออภัยนะครับ ในที่นี้ต้องลบ เอ่อ เรียกว่าอะไร ไอ้พวกนี้ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่ามัน error ผมยังไม่ได้แก้เลยนะ อันนี้คือไม่เกี่ยวกับผู้ชมนะครับ CarryRock โอเคครับ เราเข้าไปใหม่นะฮะ เราเปิดไปที่โฟลเดอร์ของเรา พอเรากด อ๋อ อ๋อ โอเค เราเซฟแล้วใช่ไหม เอ่อ โอเค แล้วก็กด run ได้เลยนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไม online mode ต้องปรับ คือถ้าเราปรับเป็น true คือต้อง ไอ ดี แท้เท่านั้น เข้าใจไหมอ่ะ แต่ถ้าเราปรับเป็น false คือ เนี่ย ผมใช้ ไอ ดี เถื่อนอย่างเงี้ย เนี่ยก็เข้าได้ ไม่ต้องล็อกองล็อกอินนะ โอเค คราวนี้มาใน multiplayer นะ แล้วก็ add server ผมก็จะซื้อ ไอ ดี แท้แต่มันโอ้โหแต่มันแพงนะ ก็ต้องนิดนึง โอเค หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะ ให้พิมพ์ หนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ เข้าได้เหมือนกัน หรือเราจะ local host local host อย่างนี้ ก็ได้เหมือนกัน <laughs> นะฮะ โอเค เราจะเอามาไหนก็ได้ แต่ถ้าเอา local host มันจะดูเท่หน่อย <laughs> เอาแม่งเลย นะ ดูคน โอ้โห หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน โอ้โห เก้า เก้า เก้าล้าน โอ้โห แม่เจ้า กูละอึ้ง โอ้โห เก้าล้านคนครับ ว่าหน้านี้มันยังไม่พอเลยด้วยซ้ำไปนะ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ย โห รู้สึกว่าเซิร์ฟแม่งจะ lag ๆหน่อยนะ เพราะว่า โอ้โห คอมนี่ครับตรงนี้เทมเสกไม่ได้ด้วย เพราะว่าเรายังไม่ให้ โอ พี นะครับ เรายังไม่ได้ โอ พี ก็วิธีให้ โอ พี นะครับ ก็มาที่หน้าจอดำนี้นะครับ พิมพ์ โอ พี แล้วก็ตามด้วยชื่อนะ โอเค CarryRock เยี่ยม มันก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วถ้าใครอยากให้ โอ พี คนอื่นนะ คือถ้าเราเป็น โอ พี เรา เราก็พิมพ์ทับ โอ พี กับชื่อได้เลยนะฮะ โอเค ต่อไปเราสมมุตินะ ผม โอ้โห สร้าง อิโยโมโตะ อ่ะ สร้างไว้ สมมุติผมสร้างดินไว้ สมมติกันบางคนเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ รีบปิดคลิปผมเลย คือรู้ไง แต่ผมบอกอย่าพึ่งนะ เพราะว่าผมจะสอนอีกเยอะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าพึ่ง พอเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ผมยังไม่สอนอีกเยอะหรอก แต่ก็คือจะสอนหลักๆเลย โอ้ มีกระตุกเล็กน้อยนะ ไม่เล็กแล้ว เริ่มใหญ่แล้ว โอเค คนที่บอกว่า เอาคอม command block ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวแป๊บนึง give CarryRock หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดป่าวะ เออ นี่ หนึ่งสามเจ็ด command block เชี่ยเยอะๆหน่อย นะ โอเค command block เราวางปุ๊บ อ่ะ ดูนะ เราเป็น เค อี ที mode เราพิมพ์คำสั่ง ทับ พี วี พี off อันนี้คือต้องได้นะฮะ เป็นปกติคือ พี วี พี off คือเหยียบแล้ว พี วี พี off กดอะไร พี วี พี off ได้หมด ด้านนี้เขาเขียนว่า command block are not enable on this server ตอนแรกผมก็งงนะ เปิดเซิร์ฟเวอร์แรกๆ แต่ผมมีวิธีแก้นะฮะ อ่ะ แต่เรามาบอกตรงนั้นก่อนว่า ทำไง เฮ้ย เดี๋ยวของหายอ่ะ โอ้โห สร้างมาทั้งหมดหายไปไหน เพราะคุณลืมเซฟนั่นเองฮะ พอคุณจะปิดเซิร์ฟนะครับ ให้คุณทำการพิมพ์ในนี้ว่า save save ขีด all นะฮะ หลังจากนั้นมันจะเขียนว่า forwarding save save complete นะ หลังจากนั้นเราปิดเซิร์ฟไปครับ เราเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ตรง Notepad ใหม่ นะ คราวนี้มันจะเห็นว่า enable command block มันเพิ่มเข้ามานะฮะ เห็นไหม มันจะเพิ่มเข้ามาแต่มันเป็น false อยู่นะ ให้เราปรับเป็น true นั่นเองนะ พอเราปรับเป็น true ปุ๊บนะครับ command block ก็จะใช้ได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันใช้ได้ตามตามปกติจริงหรือเปล่า โอเคครับ หลังจากที่เรา จะเปิดไอ้นั่นขึ้นมาแล้วยุยยุย ปิดไป ปิดไป เดี๋ยวมันจะแหลกเอา โอเค เรามา run ไอตัวเชี่ยนั่นก่อน ผมรู้สึกว่าจะค้างนะครับ คอมกูจะค้างอีกแล้ว โอเค มัน มันคือคอม lag นะ อย่า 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 อย่าไปสนใจ นะ โอเค โอ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร ไม่เอา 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 โอเค เราก็เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ แล้วทีนี้ พอเรา save all ทุกอย่างก็จะยังอยู่นะ แต่เธอถ้าเราไม่ save all แม่งก็หาย เอาพอเราวางใหม่ปุ๊บครับ พี วี พี off ขีด อันนี้ อันนี้คือได้แล้วนะ อันนี้คือได้แล้ว แต่คือผมยังไม่ลอง plugin พี วี พี off ไง ลองดู ลองดู exp G ห้าหมื่น ลอง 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 test ดู ก็ถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวมาสอนใหม่คลิปหน้านะ เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ เพราะกูเขียนคำสั่งผิด ของ exp ปล่อยแม่งนะ อ่าดูอย่างนี้ โอเค ปล่อยแม่ง ช่างแม่งเถอะ นะ โอเค ก็ คลิปนี้เดี๋ยวผมไปแล้วนะ โอเค เวลาก็ไม่มาก โอเคว่า โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะ ก็ขอให้เล่นเซิร์ฟเวอร์กันสนุกสนานนะ เดี๋ยวจะมีปลั๊กอินสนุกสนานมาอีกเยอะนะ คนที่คุณไม่คาดถึง <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับปลั๊กอินก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ